สวัสดีครับ ผมช่องบ่าวโพนทองคนเล่นผมก็ขอกราบขอโทษขออภัยท่านที่ชมคลิปผมแล้วไม่เข้าใจภาษาอีสานนะครับ ผมก็ยังไงก็ขอบคุณอย่างมากเลยที่ติดตามชมคลิปและติดตามช่องบ่าวโพนทองคนเอ็ดให้ผมก็ขอกราบขอบคุณอย่างมากเลยนะครับ ผมมื้อนี้ผมจะมาพูดถึงวัดท่าอุเทน วัดพระธาตุท่าอุเทนอำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนมทุกคนทุกท่าน วัดพระธาตุท่าอุเทนนี่อยู่ฝั่งตรงข้ามของประเทศลาวเมืองหินสมบูรณ์แขวงคำม่วง ประเทศลาวทุกคนทุกท่านตั้งตรงข้ามกันนะ คือวัดท่าอุเทนนี่ประวัติ ผมเว้าในคลิป ผมเว้าในคลิปไปแล้ว คนฟังทุกคนเบิ่งชมคลิปผมเราจะรู้ประวัติ ผมอ่านประวัติลงในคลิปไปแล้วนะทุกคนทุกท่านผมก็เลยมาอัดหน้าจออีกจักคลิปนึงแค่นั้นแหละเพื่อมาบอกกล่าวว่าไปใส่มาใส่แน่น่ะนะทุกคนทุกท่านผมก็ ขอคงจะจบคลิปอัดหน้าจอทำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องก็ขอกราบติดตามช่อง YouTube บ่าวโพนทองคนเอ็ดให้ผมย้ำแน่เด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคนต้องขอกราบสวัสดีนะครับผม ประวัติศาสตร์นะ นี่พระประจำวันเกิดคนวันอังคารบ่ยังไงนี่แม่นบ่ผมก็ น่าจะใช่แหละคิดว่านะ น่าที่คนเกิดวัน อังคารนี่แหละ คนที่ทำบุญนะ เกี่ยวกับพระวันเกิดพระประจำชาตินะติดแม่น้ำโขงเด้อทุกคนทุกท่าน เดี๋ยวผมพาไปทางแม่น้ำโขงนำ อู้ใหญ่ใหญ่จริงทุกท่านใหญ่โตมโหฬารจริงพระธาตุท่า อุเทนนี่ พระธาตุอุเทนนี่ ใหญ่ใหญ่ยังมากเลย ว่าสิใหญ่กว่าไอ้พระธาตุทั้งผมอีกละมั้ง กลางคืนสีงานเด้มีไฟพร้อมไฟประดับประดานะ ไฟเป็น ติดแม่น้ำโขง นี่ทางเข้าไปทาง ผมมาเข้าข้างหลัง เห็นบ่ ท่าน พระมีตัวลานอยู่ ก็สิมีงานประจำปีเด้อวันที่19 20ผ่านมาแล้วทุกคนท่าน เดือนมีนา ก็ไล่จากไอ้ พระธาตุนครพนมนั่นแหละ เกี่ยวกับงานพระธาตุนครพนมนั่นแหละสิไล่กัน โอ้ฮ้อนเถอะวะ ฝั่งนี้เป็นโขง เป็นแม่น้ำโขง ติดแม่น้ำโขงเลยเป็น แดดร้อนครับแดดช่วงบ่าย <laughs> นะ มันเบิ่งเนี่ย ร้อนคักอีหลี พูดกับแขนขมวนคนทั้งคุณก็ได้ สุขแผ่นดิน สยาม ชื่นชมวัดพระธาตุท่าอุเทน นี่เป็นแขนขมวน เขาดูดทรายบ่ ทางบุญ อ๋อฟังเขานี่ฟังแขนขมวงหมดเนี่ยฟังเนี่ย เกิดเขาขามไปเที่ยวมันต้องขามด้านมันบ่ ไปด้านอย่างเดียว ต่อบ่ แม่นอยู่ งานมึงแล้วไปบ่งานไอ้พระธาตุนี่ วันที่19เพิ่งผ่านไปอะเนาะ ต่อจากพระธาตุ บ่ โอ้ ยามมื้อแลงก็อีกงามเนาะ ยามมื้อแลงมันอากาศมันสิดีเด้นี่ แม่น ที่ไปร้อยไดโนเสาร์นี่ ห้อยตีไดโนเสาร์จักโล
ประมาณ30 กิโลครับ30 กิโล
บ่ไปหรอก <laughs> ไก่พวด
บ้านพนม
โอ้หินต่างๆตัวนี้
ครับหินแม่น้ำโขงครับ เอาไปเฮ็ด ไอ้พันไปเฮ็ดหินเส้นไทยบางอันก็หินพระสิริธาตุครับ
เรื่องนี้หินนี่ใสดีคุณเห็นบ่
ถ่ายไป บอกถ่ายไปเบิ่งครับ
หินแปลกๆเห็นบ่ใสๆเห็นบ่ทุกคน ใสครับนี่ หินใสๆหินแปลกๆไหมเห็นบ่เห็นกัน หินแม่น้ำโขงคนก็เก็บมาไว้ นี่ห้านพระเนาะ คุณเขียนคำม่วงเด้อ ทางผู้เขาดูซ้ายบ่
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
โอ้บรรยากาศดีคน พระธาตุท่าอุเทน ไปใกล้ๆ
No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
ใกล้ๆ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
เห็นด้วย
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't
ใหญ่โตมโหฬารพระธาตุท่าอุเทน
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up
วัดพระธาตุท่าอุเทนคุณ สถานอยู่ที่วัดพระธาตุท่าอุเทนจังหวัดท่าอุเทนห่างจากนครพนม19 กิโลคนสร้างในปีพ.ศ. 2455โดยหลวงปู่ศรีทัน ญาณสัมปันโนทุกคนสุวรรณวาโจ เป็นเจดีย์ถืออิฐถือปูนรูปสี่เหลี่ยม
So remarkable.
จำลองมาจากพระธาตุพนม มันเป็นขนาดเล็กแต่สูงกว่าพระธาตุพนม มีความสูงจากพื้นดิน 33 วา ฐานกว้างด้านละ 6 วา 6 ศอก ภายในบรรจุพระพุทธสารีริกธาตุที่ได้อัญเชิญมาจากเมืองย่างกุ้ง ประเทศอินเดียทุกคน รวมพระพุทธรูปและของมีค่าต่างๆ ที่มีผู้จิตศรัทธาถวายมาน่ะนะ สร้างเมื่อปี 2455 ทุกคน นี่ไล่ๆ กันนี่ สิหลังพระธาตุพนม พระธาตุ ประวัติเพิ่นเป็นซั่นเด้ นี่ เพิ่นจารึก ศรีสิทธิ์เดชะลุย บัดนี้อาตมาเจ้า อาตมา ข้าในเรื่องสร้างพระพุทธธาตุ พุทธศักราช 243 ก็คงจะจบคลิปอยู่เท่านี้นะทุกคนทุกท่าน ขอกราบสวัสดีครับผม